อันนี้ตัดงานแปดชิ้น นี่ค่ะ ตัดผ้าถุงแปดตัว แปดตัวนี้ก็ตัดเสร็จแล้ว เหลือแต่เย็บ แล้วตอนนี้ก็ ก็เย็บอย่างเดียว ตอนนี้ก็จะเย็บอย่างเดียวนะคะ แปดตัว ทั้งหมดแปดตัว อันนี้มันจะเป็นที่หน้าห้อง หน้าห้องค่ะ นี่ลูกสาวก็ยืนแก้ผ้าอยู่เนี่ย นี่นะ ค่ะ ทำแปด แปดตัวก็เย็บพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็จะเย็บสี สีแดง สีแดงช้ำ มันก็ถ่ายทอดเวลาเย็บ มันก็ถ่ายให้ดูไม่ได้ แล้วเวลาไอ้นี่ เวลาเราตัด เราก็ถ่ายให้ดูไม่ได้ มันก็ตอนที่ตัดอ่ะ มันถ้าถ่ายไม่ได้ นอกจากว่าทำเสร็จแล้วถึงถ่ายให้ดูได้ ค่ะ แล้วก็ต่อต่อไปก็จะ สอนอ่าเริ่มต้น ถ้ามีเวลาจะสอนเริ่มต้นตัดเสื้อผ้า เสื้อผ้าเลย แต่จะสอนเริ่มต้นให้ แล้วก็ อ่า ให้ใส่ได้ สอนเริ่มต้น จะค่อยๆทำไป ค่อยๆทำไป เคล็ดลับอะไรดีๆ ก็จะบอกนะคะ มีเคล็ดลับอะไรดีๆ ก็จะบอกกัน นี่ อันนี้ก็ตัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะไปนั่ง อันนี้ รู้สึกหิวแล้ว ก็จะ โอ้ยกินมาม่าเนี่ย นี่นะ หน้าห้องมันก็จะตรงบันไดเนี่ย จะกินมาม่า กินมาม่า เหนื่อยละ จะกินมาม่า กินมาม่าเสร็จแล้วก็จะเย็บค่ะ ก็จะเย็บงานต่อ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะจะกินก่อน